นี่เพิ่งได้ของมานะคะ สั่งไป สามกล่องด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก่อนๆของเวนดี้ใช่ไหมเวนดี้ก็จะสั่งมากินเป็นประจำเลยนะ ก็หลายปีแล้วใช่ไหม ก็ยังสั่งมาเรื่อยๆนะ แต่บางทีก็คือแบบ ก็สั่งมาแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือ homsuwan นั่นเอง homsuwan หอมจริงๆนะคะเวนดี้สั่งมา สามกล่องเนาะสามกล่องใหญ่ ก็หนึ่งกล่องก็มีด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้น หกลูกค่ะ <laughs> ไม่ใช่หกชิ้นหกลูก เออเวนดี้ไม่ค่อยเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่า สับปะรดเนี่ยคือปกติเวนดี้ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหมเวนดี้ก็ไปซื้อแบบ เอ่อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ เออแต่ ถ้าเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตกับที่สั่งมาใช่ไหม อันเนี้ยความรู้สึกของเวนดี้นะ คนกินเนี่ยเวนดี้บอกว่า ตัวที่สั่งมาเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยจะนุ่ม แล้วก็หวานแบบ หวานแบบธรรมชาติมากเลย แล้วก็ส่วน เขาเรียกว่าอะไรอะการก้านก้านใช่ไหม ก็ยังนุ่มเลย ปกติก้านจะแข็งๆใช่ไหม แต่ของ แต่ของ homsuwan เนี่ยจะนุ่มนะคะ แต่ถ้าไปกินที่ซื้อกินที่ห้าง เหมือนแบบ สั่งกินอร่อยกว่า <laughs> นะคะ เออ สั่งมาสามลังด้วยกันวันนี้ ก็เอาไปแจกข้างบ้านด้วยนะคะ อาม่าอาม่าข้างบ้านที่เวนดี้เคยเล่าให้ฟังเนาะ อืม แล้วก็ ไปแจกญาติญาติ นี่อันนี้เพิ่งหั่นมาเมื่อตะกี้เลย สับปะรดหั่นชิ้นใส่พริกป่นเกลือแล้วก็ เมมอน ใส่เมมอน เลมอนนะคะ อืม เลมอน นุ่มมากเลย เนื้อนุ่มมาก ของของเขาดีอะนะคะ อืม โอเค คลิป เอาไปแช่เย็นก่อน นะคะ